กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ้ายายหวีพาเลาะ LIFESTYLE มื้อนี้พาพี่น้องมาเก็บผักยอดกระต่ายทุกคนนี่ ยายหวีว่ายอดกระต่ายจ้าทุกคน ถ้าผู้ใดรู้ก็คอมเมนต์มาบอกยายหวีแหน่เด้อจ้านี่เด้อ นี่ คิดว่ายอดกระต่ายทุกคนนี่ ผักหูกระต่ายจ้ะ ยายหวีเห็นทางอิตาลีเพิ่นเก็บแหมทุกคน คอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อ ถ้าใครรู้นะจ้ะ อ่อนมากเลยทุกคนนี่ มันจะเป็นดอกนะทุกคน อู้ เต็มเลยทุกคนพี้ เต็มเลยพี้ เดี๋ยวเด้อจ้าทุกคนเด้อ ขอเก็บนี่จักหน่อยเนี่ย งามๆ ยายหวีกินครั้งแรกเด้อทุกคน เห็นเพิ่นลงในเฟซบุ๊กเนาะทุกคนว่า อะไรนะ เพิ่นเอาไปผัดน้ำมันหอย คล้ายผักบุ้งเพิ่นว่าจั่งซี้แหม มีหญ้าเกิดพร้อม มันอ่อนเลยจ้าทุกคน อ่อนๆ เลยจ้า ประมาณนี้ละจ้า ฮัลโหล นี่จ้าทุกคน ยายหวีมาพ้อผักหูกระต่ายแหมทุกคนนี่ อันนี้บ่รู้ว่าแม่นบ่นะทุกคน แต่ว่าอันนี้ยายหวีว่าแม่นจ้ะนี่ นี่ยายหวีเก็บไปนี่เห็นบ่ ยายหวีลักษณะเบิ่งจ้า จ้าทุกคนนี่เห็นบ่ ยายหวีเห็นคนอื่น คนอันทางอิตาลีเพิ่นเก็บจ้า ผักหูกระต่ายจ้าทุกคน ยายหวีเห็นยายหวีก็เลยอยากเก็บไปเบิ่งซั่นเด้ แต่ว่าเมื่อกี้หยำเบิ่งทุกคน หยำเบิ่งมันๆ อร่อยจ้านี่ นี่จ้า ถ้าผู้ใดเคยเก็บก็บอกยายหวีแหน่เด้อทุกคนเด้อ นี่ยายหวีว่าแม่นนี่จ้านี่ เคยเห็นจ้านี่ แต่ว่าอีกต้นนี่บ่แน่ใจทุกคนนี่ กีฬา komm her, komm her. อันนี้บ่แน่ใจจ้านี่ เห็นบ่ ใต้ใบมันสิต่างกันจ้าทุกคน เห็นบ่นี่ อันนี้ใต้ใบมันสิเป็นหมอกๆ อันนี้บ่หมอกจ้านี่ นี่มีต้นหนึ่งนี่จ้านี่ ยายหวีเห็นกล้องหมุนเร็วทุกคน นี่จ้า ต้นมัน ใบมันสิแตกต่างกันกับอันเมื่อกี้นี้จ้ะ เหม็นควันรถทุกคน ควันรถไฟ รถไฟเก่าจ้ะทุกคน นี่จ้ะ ผักหูกระต่าย ผู้ใดรู้คอมเมนต์มาเลยเด้อจ้าเด้อ จะเป็นพระคุณอย่างสูง เพราะว่ายายหวีเก็บครั้งแรกทุกคน อันนี้ไม่แน่ใจกันจ้ะ ยายหวีว่าแม่นผักหูกระต่ายกันนี่ นี่เห็นบ่ เห็นเพิ่นเก็บเนาะ ยายหวีก็เอาไปพอกินจ้า เพราะว่าเฮากินครั้งแรกเนาะ นี่ทุกคนนี่ แม่นจ้ะนี่ กินครั้งแรก เอ๊ะ มันก็คล้ายๆ กันนะทุกคนกับต้นอันนี้แหม นี่จ้ะ เห็นบ่ เอ๊ะ ย่างมาพ้อพอดีเลยเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเด้อ กีฬาโมเมนต์ นี่จ้า มีอยู่นี่ หนึ่งต้น สอง สามต้นจ้า แต่มันต้นเป็นต้นน้อยๆ ทุกคนนี่ เห็นบ่ จ้า ผักใหม่ทุกคนนี่ เดี๋ยวยายหวีสิไปเบิ่งในกูเกิล แต่ว่ายายหวีหยำเบิ่งมันแซ่บนะทุกคน คล้ายๆ ผักอันนั้นเลยนี่ เนี่ย เต็มเลยนะทุกคน กำลังขึ้นแหม เนี่ย นี่จ้า เห็นบ่ทุกคนนี่ นี่จ้า นี่แม่นนี่ กีฬา ein Moment ไม่ชัด ein Moment กีฬาฮ้อนแดดหรือเปล่าบ่รู้แหละทุกคน เออ หลายอยู่จ้า ทุกคน ป่านี่หลายอยู่ Komm her Komm her Komm her นี่จ้า อันนี้บ่แม่นทุกคนนี่ ผักหูกระต่ายเพิ่นว่าเนาะ เอากำใหญ่เติบอยู่ดอกทุกคนมา อู้ เต็มเลยทุกคน เต็มเลย พ่อใหญ่เดลิกสิถามหายายหวีแล้วเบิ่งทรงบ่ได้เบิ่งกล้องเลย นี่จ้า มาพ้อผักพอดีจ้า มาเบิ่งรถไฟทุกคน รถไฟเพิ่นอีหยังบุล่ะ เดี๋ยวหวีสิขึ้นชื่อรถไฟอีหยังบุล่ะ นี่มาอีกแล้วทุกคน เหม็นควัน เนี่ยทุกคนเต็มเลยเนี่ย ผักหูกระต่ายซั่นเพิ่นว่าเนาะ เดี๋ยวไปซิมกันจ้าทุกคนว่ามันเป็นจั่งใด นี่จ้า หลายเติบอยู่นะทุกคนนี่ อันนี้แฮงงามจ้า ยายหวีเก็บไปแล้วนะเมื่อกี้นี่ เห็นบ่ แม่นนะทุกคนนะ นี่ ผักหูกระต่าย กินปีแรกแล้วทุกคนเด้อ ทุกคนเบิ่งแน่งามคักเนี่ย ผักยอดกระต่าย ผักหูกระต่ายหยังเพิ่นจ้า เนี่ย เก็บไปกำหนึ่งทุกคน เพราะว่าเรากินครั้งแรกเนาะทุกคน เราก็กินแต่พอเหมาะ เต็มเลยจ้า เต็มสนามหญ้า คนมาพี่ ชมบรรยากาศพี่ทุกคน จ้า มันสิเป็นรางรถไฟวิลเลียมซูจ้า หม่องยายหวีอยู่นี่เนาะ จ้า ยายหวีมาพ้อทุกคน ผักหูกระต่ายล่ะ เอ๊ะ มันแม่นบ่เนาะ อันนี้พิมพ์พรีเมียมทุกคน กระเฉดฝรั่งจ้ะนี่ เฉดฝรั่ง นี่จ้า งามมากเลยทุกคน นี่เห็นบ่ เนี่ยทุกคน แม่นบ่เนาะ อันนี้บ่แม่นจ้า อันนี้บ่แม่น แตกต่างกันอยู่เด้อทุกคน นี่จ้า อันนี้บ่แม่นจ้า คือแต่บ่แม่น งามมากเลยทุกคน อันนี้ยายหวีเก็บมาแล้ว คนเบิ่งนี่กำลังเกิดจ้า งามๆ เลยจ้านี่ อุ้ย หมานจ้า โชคๆ หมานๆ มานี่ เห็นบ่ทุกคนนี่ ผักหูกระต่ายทุกคนนี่ นี่จ้า ยายหวีเห็นเพิ่นเก็บในเฟซบุ๊กเต็มเลยจ้าทุกคนนี่ เก็บปีแรกกินครั้งแรกทุกคน นี่จ้า ประมาณนี้ โมเมนต์นะไม่ใช่นะ มากับกีฬาพ่อใหญ่เดลิก เรามาเบิ่งอันรถไฟทุกคนนี่ เห็นบ่ งามๆ ทุกคน พี้ พี้จ้า อันนี้งามๆ นี่จ้า ยายหวีก็สิไปเบิ่งในกูเกิลให้มันแน่ใจพร้อมจ้าทุกคน นี่จ้า อุ้ย เพิ่งเคยเห็นนะทุกคน นี่จ้า เดี๋ยวก็สิได้มาเก็บอีกต่อไปจ้านี่ ไอ้โมเมนต์นะ ไอ้โมเมนต์ ฟ้าแท้ ฟ้าแท้นะ กีฬาเชิญวาม หมาน้อยฮ้อนจ้าทุกคน ต้นมันล่ะ ยายหวีเข้าไปเบิ่งแล้ว ผู้เพิ่นเก็บเนาะ ทางอิตาลีนะทุกคน เห็นบ่ นี่จ้า ยายหวีเอาไปต้นใหญ่ไปนำนะทุกคน เอาไปเบิ่งนำจ้านี่ เอาไปเบิ่งให้แน่ใจพร้อมนะทุกคนเนาะ เราก็ยังกิน แล้วเขาเอาไปหน่อยจ้า บ่ได้เอาไปหลาย เดี๋ยวมาเบิ่งอีกเทื่อนึงทุกคนนี่ อันนี้คงจะเป็นต้นเก่าต้นแก่มันทุกคนนี่ เห็นบ่ งามมากเลยแม่ งามมากเลยทุกคน ผักหูกระต่ายจ้ะ รถไฟทุกคน อันนี้รถไฟทางเมือบ้านยายหวีคือกันนะจ้ะนี่ ไปขึ้นรถไฟอยู่แฟรงก์เฟิร์ตทุกคน แล้วก็ไปแฟรงก์เฟิร์ต ต่อจากแฟรงก์เฟิร์ตไปสนามบินจ้ะ หม่องขึ้นรถไฟเลยนี่จ้ะนี่ ยายหวีขึ้นรถไฟเมือบ้านไทยแลนด์เฮาทางนี้แหละจ้ะ เอ้า เอ้อ เอ้ย มานอนเกียกคนเว้ย มานอนเกียกแล้วนี่ฮะ นอนเกียกผักกระต่ายแล้วนะ เห็นไหมน่ะ เอ้ย ไปมานอนเกียกผักกระต่ายคนได้ไงวะเนี่ยฮะ ฮะ เอากินหญ้าด้วย กินหญ้าด้วย <laughs> นี่จ้ะ งามมาก ไอ้พ่อไอ้แม่ข่อย ถ้ามันแซ่บยายหวีสิมาเก็บอีกจ้ะ บอกพ่อใหญ่เดลิกมาเก็บอีกจ้ะนี่ เพียทุกคนมันขึ้นนะ ลักษณะต้นมันคือหญ้าเนาะทุกคนนี่เนาะ เห็นบ่ คือหญ้า เสร็จละ บ่เบิ่งกล้องขออภัยจ้ะ งามจ้ะทุกคน นี่ เพิ่นว่ามันคือผักบุ้งเนาะ น้ำเดือดจ้ะทุกคน โอ้ย ใส่ผักลงไปเลย ลวกซิมเบิ่งเนาะจ้ะทุกคนเนาะ เพราะว่าบ่เคยกิน บ่เห็นแต่หมู่เพิ่นเก็บจ้ะ จะไปชิมกันจ้าทุกคน ยายหวีจะมาซิมผักให้ทุกคนเบิ่งเนาะจ้ะ ยายหวีก็ได้ลวกเส้นทุกคน เมื่อวานเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวไก่สู่พ่อใหญ่แดลิกกินจ้ะ ลวกเส้น ยายวีก็มีผักอันนี้ละจ้า นี่มาซิม มาซิมผักไอ้อะไรนะ ผักหูกระต่ายครั้งแรกจ้า ยายวีได้ตำแครอททุกคน ตำแครอทสูตรโจโก้จ้าทุกคน พ่อใหญ่แดดดี้ลาวก็สิกินแต่บักเขือเทศ นำยายวีแล้วมันเผ็ดจ้า แล้วก็มีปลาทุกคน ปลาอะไรนะทุกคน เขาเรียกไอ้ปลากับไอ้สปีนัททุกคน ผักขมจ้า ปลาอบผักขมของคนเยอรมันเพิ่นนี่แหละจ้า จ้าทุกคน มาซิมผักจ้า เตเดีย มาซิมผักหูอันแมวจ้าทุกคน โอ้ย หูกระต่าย <laughs> หูแมว หูไปทั่วแล้วจ้าทุกคน มาจ้า ยายวีซิม ทุกคน พุ้น พอวอแพ่แว่อยู่พุ้น มาจ้า มาซิมนำยายวีจ้าทุกคน น้ำลายไหลพี่น้อง ไปย่างป่าเก็บผักมา ซิมเปล่าๆ กันทุกคน ข้อยก็ได้กินแต่แครอทเนาะ แซ่บทุกคน แซ่บบ่ขมบ่หยังจ้า อร่อยทุกคน เพิ่นว่ามันกินได้เด้อยายวี อ๋อ เดี๋ยวหุ่นจะเว้นเทียน จะเว้นเทียน เพื่อนมนุษย์เนี่ย แซ่บทุกคน ผักหู
1 minute 38.
โอเค เอาไป 15 Minuten เนี่ย จ้า ผักหูแมว โอ้ย หูกระต่าย ขออภัยทุกคน เว้าผิดเว้าถูก แซ่บนะทุกคน Sieht gut, ja? Sieht gut. พ่อใหญ่แดดลิกอื่นน้ำลายนำทุกคน <laughs> ฝน แซ่บอยู่จ้าทุกคน ทั้งกินทั้งเว้า เพิ่นก็สิว่ายายวีบ่มีมารยาทอีกแล้ว อธิบายทุกคนฟังเนาะ จ้า จ้า คนกินครั้งแรกพร้อมทุกคน แล้วก็ไปเห็นครั้งแรกพร้อมนะ เคยเห็นดอกมันอยู่จ้า ผักอันนี้ เคยเห็นดอกเห็นหยังมันอยู่ อยู่ป่า อยู่ป่าหญ้าทุกคน ผักอันเนี้ย พี่เห็นคนในเฟซบุ๊กเพิ่น อิตาลีเพิ่นเก็บกินจ้า เพิ่นว่าคล้ายผักบุ้ง เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ ครับจ้า เป็น 2 Minuten โอเคอยู่
32.
โอเค gut เดี๋ยว gut น้องนี่
Yeah, done.
นะ น้องนี่ ไม่เก้า อร่อยจ้าทุกคน ผักเนี่ย
Keine Ahnung.
ผักอร่อย <laughs> อยู่ ขออภัยค่ะทุกคน เพิ่นอยากลองเนี่ย ถามว่าอร่อย เพิ่นใครนะ อันนึง you want taste จ้ะ วัน ฝรั่ง เอาฝรั่งซิมนำทุกคน ดิกเฟีย เนี่ย
No, not yet.
3 Minuten.
I think you want vielleicht abschneiden etwas so. เดี๋ยวสิแสบท้องก็ขอเส้นนำจักหน่อยทุกคน ไว้ให้แดดดี้กินนำทุกคนคำ แซ่บนะทุกคน ผ่านจ้ะผ่านทุกคน ผ่านจ้ะผ่าน โอเคจ้ะเดี๋ยว move move now.
Move.
Stop, stop.